นิกและเฮลี่หลงใหลในการชิมอาหาร พวกเขาจะท้าดวลการทำอาหารสไตล์ไฮโซกับยาจก มันแน่ๆ เอาล่ะ โชว์เข้าข้างเฮลี่ กลายเป็นราชินีแห่งน้ำพุช็อกโกแลต อร่อยเลิศ ส่วนนิกไม่ได้โชคดีขนาดนั้นกับช็อกโกแลต เพื่อนแสนดีอย่างนูเทลล่าจะช่วยเขาแน่ ไม่ได้ผล แต่เพื่อนจะคอยช่วยอยู่ตรงนี้เสมอ ไม่ต้องห่วงนะนิก เฮลี่รู้วิธีว่าช่วยเพื่อนยังไง แล้วขนมระหว่างดูหนังล่ะ นิกมีเวอร์ชั่นประหยัด ส่วนเฮลี่ต้องเล่นใหญ่เสมอ เอาล่ะ มาดูกัน พริงเกิลกินกับช็อกโกแลตสุดยอดไปเลย ปังมาก ขนมของนิกก็ยังไม่ดีพอ เฮลี่ชนะรอบแรก โชคดีที่นิกไหวพริบดี เขาทำป๊อปคอร์นช็อกโกแลตจากข้าวโพดง่ายๆ แต่มันเจ๋งมาก เฮลี่อยากลองหน่อยไหม ว้าว มาดวลเมนูไข่กัน ช็อกโกแลตปะทะไข่ โอ้โห ไข่ของเฮลี่แกร่งกว่าเห็นเห็น นางทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะ ดีสำหรับเส้นเสียงของนาง นิกถือฝันวัยเด็กของทุกคนไว้ในอุ้งมือ มันอร่อยมาก แต่มันเป็นกฎ พวกเขาต้องกินให้หมดทุกส่วน เฮลี่ตัดสินใจ อะไรนะเซอร์ไพรส์เวอร์ ได้ผู้ชนะแล้ว ใครจะชนะ เฮลี่หรือหมีตัวเป้งของนิก เชฟต้องภูมิใจในอาหารจานนี้ เยลลี่กับหมีช็อกโกแลตเจ๋งมาก นิกปลื้มขนมแบบนี้ด้วย ได้เวลาไอเดียแปลกใหม่อีกแล้ว เยลลี่หมีสร้างความประทับใจ และนิกกำลังถูกใจขนมของเขามากๆ มันเป็นไอเดียปังมากเฮลี่ พวกเขาได้ต่างสายกันอีกแล้วรอบนี้ คิทแคทยักษ์ทำนิกบะจอย เฮ้ยนั่นไรนะ พักโฆษณาคิทแคท มันถึงเวลาของแผนชั่วแล้ว แครอทเหมาะกับนางแล้วล่ะ เฮลี่นางชอบเป็นกระต่ายไหม หูกระต่ายน่ารักนี่ไซส์ไม่มีผลกับเรื่องนี้เลย นิกคว้าชัยรอบนี้ ได้เวลาประลองครั้งใหม่ นิกได้เมนูสุดโอชะ กลิ่นหอมระเบิดระเบ้อ เฮลี่ได้ของหวานดั่งใจ เหมือนขึ้นสวรรค์ นิกข้ามไม่ถึงของแพงๆได้เวลาของแผนร้ายอีกแล้ว เหมือนจะไม่ได้ทำนางพังนะ เป็นว่าเฮลี่ดันชอบ อร่อยจริงเหรอ น่าจะลองด้วยตัวเอง กลิ่นนี้คงทำนิกแพ้น็อกเลย แปลว่าที่เหลือตกเป็นของเฮลี่ ยามมีเงินเยอะเวอร์กระทั่งพิซซ่าก็ยังหรูได้ เอาไปเลย อร่อยคุ้มค่าสุดๆ นิกอยากจะลองสักคำ โดนัทอร่อยเวอร์ เดี๋ยวนะ โชคคงเข้าข้างนิกสักวัน ตามประสาคนรวยที่กินทิ้งกินขว้าง คนจนจะได้ส่วนแบ่งด้วย เหมือนว่าตอนนี้จะเสมอกัน เฮลี่เป็นผู้ให้ที่ดีมาก เกมมือถือบางทีก็คาดไม่ถึง อุ๊ปส์ จะเอามือถือขึ้นยังไงเนี่ย ง่ายมาก เฮลี่นักดำน้ำมาช่วยแล้ว แต่ไม่มีมือถือนี่ อ๋อ มันเป็นแผนแกงของนิก คราวนี้ยิ่งสนุกเข้าไปอีก ขอเชิญเข้าสู่ศึกขนมกรุบกริบ นิกชอบวาฟเฟิลเบลเยียมที่สุด แต่ยังไม่พร้อมจะแบ่งให้ใครแม้แต่เฮลี่ เราต้องการช็อกโกแลตเพิ่มอีก มันอร่อยมาก แต่เฮลี่ก็ไม่ยอมแพ้ นางมีไอเดียเด็ดกว่า ความพยายามของนางและในที่สุดเค้กของนางก็น่าอร่อยพอกับของนิกเลย คุณคิดว่าไงล่ะ ศึกระหว่างโอริโอ เฮลี่รู้วิธีจะเอาชนะ โอ้ใช่เลย แข่งกับชิ้นใหญ่ยักษ์อย่างนี้ยากหน่อยนะ นิกมีขนาดธรรมดา โอริโอจุ่มนม เฮลี่เจอปัญหาเข้าแล้ว นางจะไปหานมมากมายขนาดนั้นจากไหน หรือนางขอให้นิกช่วย มันเสี่ยงนะ แต่ไม่มีทางเลือกแล้ว อุ๊ปส์ตอนนี้เฮลี่จะรับบทเป็นคุกกี้แทนโอริโอแล้ว ต่อไปคือศึกอาบช็อกโกแลต เฮลี่ซื้อชุดว่ายน้ำมาทันเวลา โอ้มันเป็นช็อกโกแลตสีทองของแท้ แล้วสำหรับนิกล่ะ ช็อกโกแลตธรรมดาธรรมดาเขาทำเสื้อเยินซะอย่างนั้น สุดท้ายโชคก็เข้าข้างนิก ครีมละลายในปากฟินเวอร์ ไม่ใช่กับขนมของเฮลี่ กะหล่ำดาวไม่ได้อร่อยเหมือนเอแคลร์ แต่มันจะทำเป็นเค้กได้ง่ายๆทุกอย่างอร่อยขึ้นเมื่อใส่ช็อกโกแลต จะไม่แบ่งเพื่อนได้อย่างไรเล่า เมื่อมีแผนเด็ดๆอยู่ในหัว เปลี่ยนเค้กกับกะหล่ำมันไม่แฟร์ เฮลี่รู้วิธีที่จะเอาชนะแล้ว คนรวยมักเบื่อง่ายๆเล่นเซิร์ฟหน่อยเป็นไงล่ะ นิกชอบใช้เวลาว่างต่างออกไป เฮลี่เล่นบนคลื่นช็อกโกแลต รับมันสนิก โชคดีเขามีปุ่มวิเศษ ถูกเคลือบด้วยช็อกโกแลตทั้งคู่ วันนี้นิกโชคดีเหมือนถูกหวย ต่างจากเฮลี่ ที่สำคัญคือต้องไม่ให้นิกรู้ acting เนียนๆใช้ประโยชน์ซะ ส่วนนิกยอมทุกอย่างเพื่อแลกกับของที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคืออะไร ยินดีด้วย แผนของเฮลี่ได้ผล เขาต้องกินปลาเคลือบช็อกโกแลต โถนิก การวาดรูปด้วยช็อกโกแลตกำลังฮิตเลย เฮลี่อยากวาดรูปสุดพิเศษ ศิลปินต้องการเวลาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ โชคดีที่มีขนม วาดไป 2-3 ทีในที่สุดก็เสร็จ แต่ต้องลองสีอีกหน่อย นิกต้องทนอีกนิด และเขาจะได้ผลงานชิ้นโบแดง โอเค เรียบร้อยแล้ว ผลงานชิ้นนี้ต้องถูกยกย่อง แต่เดี๋ยวนะ นิกไม่เข้าถึงศิลปะโมเดิร์นเลย เมื่อคุณมีเงินมากมายจนนับไม่ถ้วน เฮลี่จะช่วยเพื่อนอารมณ์ดีขึ้นด้วยช็อกโกแลต ใช่ นางทำ prop ถ่ายรูป นี่กำลังฝันหวานเลย เหมือนช็อกโกแลตบนหน้าเขา รูปปังมากเหมือนกัน ไม่ต้องโมโห ช็อกโกแลตจะเป็นกำลังใจให้คุณเอง เฮลี่โปรดสนิกเกอร์มาก นางต้องการของหวาน แต่นั่นอะไรนะ น้ำพุช็อกโกแลตไม่อยากจะแบ่งเลย เฮ้ย รู้เรื่อง นิกอยากคุมเครื่องนี้ซะเอง เฮลี่ไม่ตลกด้วย oops นางจะทำไง เครื่องจะพังไหม พวกเขาจะอยู่ไงถ้าไร้น้ำพุช็อกโกแลต อ้าว ไม่น่าทำมันพังเลย ได้เวลาสรุปผล กินช็อกโกแลตขนาดนี้ต้องจ่ายเป็นล้านๆแน่ คนรวยก็ต้องจ่ายสิ แต่เฮลี่ไม่พร้อมจะจ่ายเยอะขนาดนี้ งั้นคนฉลาดน้อยก็จ่ายไปซะ